เพื่อนๆเคยเห็นภาพผู้หญิงคนนี้ไหมครับ เธอปรากฏตัวบนหน้าปกอัลบั้ม Someday My Prince Will Come ของ Miles Davis แน่นอนครับ เธอคือภรรยาคนแรกของ Miles Davis นั่นเอง ชื่อของเธอคือ Frances Taylor ซึ่งประวัติของเธอก็ไม่ธรรมดาเช่นกันครับ เธอคือนักบัลเล่ต์ผิวดำคนแรกเลยนะครับ ที่ได้แสดงร่วมกับปารีสโอเปร่าบัลเล่ไมล์เดวิดได้เจอเธอช่วงประมาณกลางปีของยุค ห้าสิบ ครับ ซึ่งไมล์เดวิดก็คลั่งไคล้เขาอย่างมาก ไมล์เดวิดตามจีบฟรานซิสเทเลอร์อย่างหนักจนฟรานซิสเทเลอร์ใจอ่อน ยอมย้ายจากชิคาโกมาอยู่ที่นิวยอร์กร่วมกับไมล์เดวิดแล้วเขาก็แต่งงานมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน ซึ่งช่วงเวลาที่เขาแต่งงานอยู่ด้วยกันเป็นช่วงเวลาที่ไมล์เดวิดสร้างสรรค์ผลงานเรียกว่าระดับตำนาน ไม่ว่าจะเป็น Kind of Blue Someday My Prince Will Come หรืออัลบั้ม อี เอส พี แต่ชีวิตคู่สมรสของทั้งคู่ก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไปครับ ทั้งคู่แต่งงานอยู่ด้วยกันได้ประมาณ เก้า ปีก่อนจะหย่าร้างกันไปฟรานซิสเทเลอร์เคยมาให้สัมภาษณ์ในภายหลังว่าชีวิตคู่ของเขาไมล์เดวิดให้เขาเลิกเต้นบัลเล่ต์แล้วก็อยู่บ้านอย่างเดียว ซึ่งช่วงนั้นมีบันทึกว่าไมล์เดวิดยังติดเฮโรอีนอย่างหนักด้วย แต่ความรักของเขาทั้งคู่นะครับก็พิเศษสำหรับไมล์เดวิดมาก ไมล์เดวิดแต่งเพลงให้กับภรรยาคนนี้ ซึ่งจากประวัติศาสตร์เขาไม่เคยแต่งเพลงให้กับภรรยาคนอื่นๆเลย เพลงนั้นชื่อว่า Fran Dance เผยแพร่ครั้งแรกในอัลบั้ม Jazz Track ซึ่งออกในปี หนึ่งเก้าห้าเก้า และเพลงนี้ยังนำมาใส่เป็น bonus track ในอัลบั้ม Kind of Blue ในหลาย ๆ เวอร์ชันลองไปฟังกันได้ครับ